ต่อกันเลยก็แล้วกันเดี๋ยวเวลารายการจะหมดนะคะ
ครับ
เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้พูดคุยกับคุณวีรุทัยเยอะๆค่ะ
อา
เพราะว่า
ครับ
แหมต้องบอกว่าความรู้แน่นจริงๆนะคะเอามาอีกสายคุณบังออนสวัสดีค่ะ
นะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยัง
สวัสดี
อ
ไงคะคุณบังอ
ค่ะ
า
อนเชิญค่ะ
ก็พอดีมี มีเพื่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาเขามาชวนเหมือนกับว่าให้ไปทำบัตรเครดิต
ค่ะ
ให้ล้านละแสน
ยังไง
หือ
ให้
นะคะ
ยังไงนะครับ?
เหมือนกับว่าให้มาหาคนให้ให้คนที่ว่าเดิน statement ของธนาคารได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาให้ล้านละแสน
ล้านละแสนนี่เอาเงินจากตรงไหนคะ
คือถ้ามีคนใช้
เขาเอาเขาให้เรากู้เข้าใจไหมคะ
อืม
เขาให้เรากู้ให้เขา
ค่ะ
เขาให้เราไปเปิดเปิดธนาคารให้เขา
อ๋อ คือเขาให้เราไปเปิดบัญชี
ใช่ใช่
อ่า ถ้าเกิดว่าเอ่อกู้เงินได้หนึ่งล้าน คุณบังออนจะได้หนึ่งแสนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
นี่เขาพรุ่งนี้หมายความว่าพรุ่งพรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขานัดให้เราไปเปิดบัญชีที่กรุงเทพ
ค่ะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเขาออกเอง
อืม
ครับ
แล้วพอพอพอทำเสร็จแล้วเขาเอาสมุดธนาคารเราไว้แล้วมอบมอบสัญชาติของเราทุกอย่างว่าว่าเราเป็นคนกู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเหมือนกับว่าจะมีคนนึงมาบอกว่าจะทำทำเอกสารคุมเขาว่าเขาเนี่ยกู้เงินเราใช้จากการบัตรเครดิต
อือฮึ
นี้เรามาคิดดูว่ามันจะเป็นไปได้ไงคนคนชาวนาอย่างเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยู่ๆจะไปกู้
ไปกู้เงิน
ได้ถึงระดับสองล้านสามล้านนี้มัน
ล้านได้ยังไงเออ
ครับ
ไม่ใช่ไง
นะดิฉันฟังแล้วแปลกๆขนาดดิฉันเป็นพนักงานบริษัทยังกู้ยากเลยค่ะ
อืม นั่นสิ
บอกเลยอ่ะเดี๋ยวลองถามคุณวีรุทัยหน่อยค่ะ
ใช่
ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย รับจ้างเปิดบัญชีจริงๆก็มีความผิดแล้วถูกต้องไหมคะ เชิญค่ะคุณวีรุทัย
เป็น
การรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยเป็นความผิดนะคะคุณบางออน
ใช่ค่ะหนูก็รู้
ค่ะแล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยดิฉันค่อนข้างเป็นห่วงก็คือคุณบางออนอยู่ต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้นะเพื่อนหนูไปเปิดแล้วคนหนึ่ง
เว ค่ะคุณบางออนต้องเตือนเพื่อนนะคะระวังเข้าไปมีส่วนเกี่ยวพันกับเครือข่ายนะคะจนกระทั่งถูกดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงค่ะ
อืม
อืม
เขาบอกว่าช่วงระยะปีหนึ่งปีหนึ่งนะคะเขากู้เกือบสิบล้านเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาบอกปีนึงเขาจะใช้หนี้ให้หมด
อืม
เพียงเพียงเพียงให้เราไปกู้ให้เขาในนามบัตรเครดิต
อืม บัตรเครดิตนี้เป็นบัตรของใครครับ
นี่ บัตรเครดิตของเราแต่เขาจะทำเขาจะทำเองให้ทั้งหมด
แต่ว่าเราเอาเงินให้เขา
ค่ะ
อืม
ก็
เขาอ้างว่าตัวเขาเองอะติดบูโรเงินกู้
ค่ะ
ค่ะก็ที่ดิฉันบอกไปเมื่อสักครู่อะค่ะคุณบางออนบัตรเครดิตมันเป็นของเรา
แล้วเขาเขาเขา
อืม
เราอาจจะมีส่วนร่วมรู้เห็นในการกระทำความผิดเราอาจจะไปเป็นเอ่อเราอาจจะถูก
ใช่ อืม
เริ่ม
ดำเนินคดีฐานเป็นเครือข่ายด้วยนะคะคุณบางออนเพราะมันมีการโอนบัญชีเงินหรือว่ามีการทำธุรกรรมจากทางเราตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ
ค่ะพอดีหนู
ยังไงก็ผิดแน่นอนถูกไหมคะ
ค่ะพอดีผู้หญิงคนนี้นะคนที่ที่ว่าจะให้เราทำบัตรเครดิตให้นะ
ผิดแน่นอนค่ะ
ครับ
เขาเข้ามาในหมู่บ้านด้วย
โอ
อืม
้
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
เข้ามา ไม่รู้เลยรู้จักมา
ค่ะ
อืมครับ
จากน้องคนนี้
จังหวัดไหนคะคุณบังออน
โอ้
จังหวัดกำแพงค่ะ
อะไรนะคะ
กำแพงเพชรกำแพงเพชร
กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชร
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่น่า
โอ้
แล้ว
ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหน่อยนะคะ ถ้าเข้ามาในหมู่บ้านแบบนี้
เขาทำงานเป็นพนักงานที่กรุงเทพอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเด็กค่ะพนักงานธนาคารนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วเขาเขาเขาจะมีอยู่สองคนที่ทำอยู่ในนั้นนะนะ
ค่ะ
เพราะว่าเขารับจ้างเดินเดินเดิน statement
อืม
ครับ
เพราะที่รู้
คนคนในหมู่บ้านตอนนี้เนี่ยโดนไปกี่คนแล้วคะคุณบังออนที่ไปเปิดให้เขาแล้ว
ที่รู้ ที่รู้คนหนึ่งนะเมื่อวันก่อน
ค่ะ
ครับ
ที่มีที่มีไม่รู้ก็คาดว่าจะ
แล้ว
ยังไม่รู้ว่ามีอีกหลายคนเปล่าครับ
มีอีกไหมคะ
ที่ที่ไม่รู้คืออีกสองคนเนี่ยเขายังไม่ไปเปิด
อืม
อ๋อ
เขายังไม่ไปเปิดนี้มารวมเราด้วย
อืม
โอ้ดิฉัน
มารวม
โอ
เป็นห่วงมา
เราด้วย
้
ก
นี้มันเรื่องของเรื่องคือผู้หญิงคนนี้นะที่เข้ามาเนี่ยนะที่ว่าจะไปเปิดให้เราเปิดบัตรเครดิตให้อ่ะเขามาเดินเรื่องที่ละที่ที่แถวบ้านนอกเนาะเขาจะมีร้านข้าวรับซื้อข้าวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าเขามีความสามารถเดิน statement ให้
อืม
แล้วมาเอาเอกสารของร้านข้าวของ
อืม
ค่ะ
ร้านข้าวนะคะที่เขาว่าจะกู้ให้ได้อะนะ
ครับ
ค่ะ
ไปตอนนี้ไปไปหลายเจ้าแล้ว
โอ้โห
อืม โอ้ ผมว่าอันนี้ต้องต้องฟัง
อุ้ย น่าห่วงนะ
ต้องฟังให้ดีๆนะครับ
ใช่ใช่
อย่างที่เมื่อกี้ทางที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยได้เตือนไว้ ผมว่าอันนี้น่าห่วง
ใช่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะยังไงคุณบังออนถ้าจะให้แนะนำคุณวีรุทัยบอกว่าอย่าเพิ่งไปทำเลยจะดีกว่าถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะแล้วเป็นไปได้นะคะคุณบางออนและเพื่อนๆนะคะสามารถรวมตัวกันนะคะ
ยังไม่ได้ทำค่ะ ยังเลยค่ะ
อืม
ไปพบผู้ใหญ่บ้าน
เพราะเพราะว่าเพราะว่าคนในบ้านเป็นเป็นไอ้นั้นเองเลยไง
ค่ะคุณคุณบางออนเอ่อฟังที่ปรึกษากฎหมายนะคะคุณ
ครับ
ค่ะ
บางออนเนี่ยสามารถรวมตัวกันกับเพื่อนๆแล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็ไปที่สถานีตำรวจและเล่าพฤติการของผู้หญิงคนนี้ให้ฟังอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นการป้องกันตัวของเรานะคะได้ได้ชั้นหนึ่งก่อนว่าเราไม่ได้มีส่วนร่วมรู้เห็นในการกระทำความผิด
อืม
ใช่
ครับ
มันมันมันดีกว่าที่เขาเอาเอาเอา
นี่วันเนี้ยนะ วันเนี้ยวันเนี้ยพี่ปรึกษาผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่
ค่ะ
ครับ
บ้านบอกไม่มีความสามารถที่จะไปก้าวก่ายได้
อืม
อ้าว
ค่ะ
อืม แต่ก็ต้องไปแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจไว้
เอ่อคุณบังออนคะเมื่อสักครู่ดิฉันบอกว่าให้รวมตัวแล้วไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ไปแจ้งกันที่ตำรวจอะค่ะ
ครับ
ให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยไปเป็นเพื่อนเราก็ได้ค่ะไม่ไม่ได้ให้ไปก้าวก่ายหรืออย่างใดเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะที่จะดำเนินคดีผู้ใหญ่บ้านก็แค่ไปรับ
อืม
อืมรับรู้ว่า
รู้ว่ามีคนในหมู่บ้านเนี่ยนะคะถูกคนหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นพนักงานแบงค์หรือเป็น
อา
ใช่
พนักงานแบงค์แต่ใช้ตำแหน่งหน้าที่เนี่ยนะคะมาหลอกลวงผู้อื่นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วถ้าเกิดว่าอันนี้เราเราเรายังมีความสามารถที่นั่งคอยดูว่าเออเบอร์ไหนจะปรึกษาได้อะไรได้ใช่ไหมคะคือต้องมานั่งเครียดว่าใครนะอีกกี่คนที่จะต้องมานั่งโดนหลอกอย่างเรา
ครับ อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
อย่าทำเลยค่ะคุณบังออนอย่าเสี่ยงไม่คุ้มจริงๆค่ะ
นะ
แล้วเงินที่เขาบอกว่าจะให้เราเนี่ยกู้ล้านได้แสน ดีไม่ดีเงินแสนอาจจะได้จริงๆแต่ต้องเป็นหนี้อีกเป็นล้านล้านเลยนะคะ
อือฮึ
ใช่
เพราะมันเป็นชื่อเรานะคะ
มี เมื่อเย็นเนี้ยพี่บอกว่าพี่ไม่มีไม่ได้เอาใบทะเบียนบ้านมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปเอาที่บ้านแม่ให้เองคนที่ว่า
โอ้โห
อืม
คนที่หาหาให้เนี่ยนะ
บริการพร้อมเลย
อืม
บริการพร้อม
ไม่ไม่ไม่ดีแล้ว
เออ
ผมว่ากลิ่นไม่ดีแล้ว
ไม่ใช่ละเออ
ต้องต้องระวังอะค่ะเพราะว่า
กลิ่นไม่ดีแล้ว
นี่
นะ
ไม่ไม่ใช่แค่เป็นหนี้นะคะดิฉันเกรงว่าจะต้อง
พอดี
จะถูกเรื่อง
ถูกดำเนินคดีด้วยอะค่ะ
อา
แล้วก็เท่าที่ดิฉันเคยไปบรรยายกฎหมายมานะคะใน
นะครับ
ค่ะ
ทัณฑสถานเนี่ยในเรือนจำเนี่ยก็มีผู้หญิงหลายคนที่เป็นเหยื่อ
อืม
อืมแล้วก็โดนประเด็นอย่างงี้ด้วย
ประเด็นนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะต้องติดคุกเลย
นะครับ
อืม
ด้วยความ
ครับ
โอ้
รู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
นะผมว่าโชคดีที่คุณบังอรโทรมาคุยกันก่อน
ค่ะ เจอรายการแล้วก่อน
โทรมาคุยกัน
คือ
ใช่
ก่อนนะ
เครียดอะเครียดนอนไม่หลับ
ครับ
เอาล่ะ
เครียดนอนไม่หลับ
อ้าว
คืนนี้นอนหลับแล้วพรุ่งนี้เช้า
ปฏิเสธไปแล้วก็บอกว่าเราไม่ทำแล้วเราอา
อย่าไปบอกว่าอันนั้นขาด อันนี้ขาด อย่าอ้างอย่างนั้นเลยค่ะเพราะเดี๋ยวเขาบริการ
อืม บอกไปเลยว่าเราไม่สะดวกที่จะทำ
ค่ะ
เออบอกไปเลยว่าไม่เอา
เนาะผมว่า ปฏิเสธไปเลยดี
มัน
เนาะ
กว่า
มันเหมือนกับว่าเราต้องมานอนคิดเอ๊ะ
ครับ
เราจะทำยังไงเขาถึงจะเชื่อเราคนที่เขาจะไปทำมันมัน
นะ เออ
อืม
ครับ
มันไม่รู้จะพูดยังไงไงแล้วคนในบ้านเดียวกันทั้งนั้นเลยอะ
ไม่คุ้มค่ะไม่คุ้ม
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่เรียนไงคะว่าต้องชวนผู้ใหญ่บ้านไปด้วยแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยช่วยเป่าประกาศให้ลูกบ้านรู้กันด้วย
อา อืม
ให้มีความ
เพราะว่า
นะ
รู้ด้วยใช่ไหมคะ
คำพูดของผู้ใหญ่บ้านจะค่อนข้างหนักแน่นไงคะแล้วก็รวมตัวกันไปที่โรงพักแล้วก็ให้การกระจายข่าวเนี่ยมาว่ามันมีกลุ่มคนกลุ่มมิจฉาชีพอย่างเงี้ยเข้ามาถึงในหมู่บ้านเราแล้ว
ครับนะ
ค่ะ
แล้ววันเมื่อเย็นเนี่ยนะคนที่ก็จะให้ให้พี่ไปทำเนี่ยนะเขาโทรมาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะมารับที่หมอชิด
อืม
อืม โอ้โหนี่บริการเลยนะ
ปฏิเสธไปเลยครับปฏิเสธไปเลย ถ้าอย่างงี้ โอ้โฮ
โอ้ยอย่าเลยค่ะคุณบังออน
ขนาด นะครับ
อย่าเสี่ยงค่ะ
นะ
อย่าเสี่ยง
นะ อ๋อเอาอย่าง
เพราะว่าเพราะว่าคนที่ที่มาเป็นในหน้าที่บ้านเนี่ยเขาได้รับเงินไงค่า
ครับ
ค่ะ
รถ
เท่าไหร่คะ
เขา
อืม
ค่ารถเท่าไหร่คะ
เขาบอกว่าให้สองพันแล้วค่าบัญชีเขาเปิดเอง
สองพัน อืม ติดคุกขึ้นมานี่หลักประมาณกี่ปีคะคุณ
อ่าอ่า เอานะผมว่าเอาอย่าง
แล้ว
วีรุทัย
ที่
แล้วแล้วพี่แล้วพี่เห็นหน้าด้วยนะคนที่จะทำเนี่ย
ครับ
เออ
ค่ะต่างกรรมต่างวาระรวมๆกันแล้วเคยคดีที่ดิฉันเจอก็สี่
อืม หลาย
สี่พันกว่าปีแล้วศาลลดโทษกึ่งหนึ่งสองพันกว่าปีนะคะ
อืม ใช่
โห
แล้วก็รับโทษเอ่อได้ไม่เกินยี่สิบปีก็ก็ติดยาวอ่ะจน
นะ
ค่ะ
อายุเพิ่มขึ้นแต่หลักๆแล้วเนี่ยอย่างที่ดิฉันเรียนนะคะว่า เราอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องพวกนี้เลยแล้วคนกันเองเนี่ยนะคะบางทีไปไว้ใจมากก็ไม่ได้
อืม
อย่างหลอกลวงการไปค้าประเวณีไปค้ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมครับ
หรือแชร์ลูกโซ่อย่างเงี้ยก็เพราะคนกันเองทั้งนั้นแหละค่ะ
นะอ่า
ค่ะ
โหนี่สนิทกันมากเลยนะกับเด็กคนเนี้ย
โอ้โหคุณบังออนคะ
อ้าว คุณหมอออนเราไปเตือนกันอยู่ไปเตือนกันนะครับแล้วก็เอาอย่างที่อ่าคุณวีรุทัยพูดถึงว่าไปรวมตัวกันไปแจ้งความไปบอกตำรวจไว้ไปลง
ค่ะ อืม ใช่
ค่ะ
บันทึกประจำวันไว้ก็ดีอย่างน้อยก็ได้กันตัวเราเองให้
ถ้าเป็นกลางวันนะ
แจ้งความร้องทุกข์เลยค่ะไม่ต้องลงประจำวันไว้เป็นหลัก
ปลอดภัยไว้ นะ อ่า
อ๋อ
ฐานนะคะ
ร้องทุกข์เลย
ร้องทุกข์เลย
ร้องทุกข์ค่ะร้องทุกข์เลย
นะ ค่ะ
ถ้าเป็นกลางวันนะพี่จะเปิดโฟนให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้เขาพูดยังไงยังไง
ครับโอ้
อุ๊ยเอา
ยังไงเลยอะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมีโอกาส
อย่างนี้ค่ะคุณคุณบังออนคุณบังออนอัดเสียงได้ไหมคะโทรศัพท์
ของพี่เปิดโฟนได้มันเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ใช่ไหมคะ
ได้
เอางี้เดี๋ยวลองให้คนอัดเสียงแล้วเก็บเสียงนั้นเดี๋ยวเอามาเล่นในรายการเราได้ค่ะ
แล้วก็
อืม
เพราะว่าพออีกเครื่องเนี่ยพี่คุยเครื่องเล็กใช่ไหมอีกเครื่องใหญ่พี่จะโทร
อืม
ครับ
โทรคุยกับเขาตลอด
ค่ะ
อืม
ยังไงถ้ามีหลักฐานการแชทข้อคงข้อความเก็บไว้
อ่ะ มาช่วยกันจับ
ดำเนินคดีให้หมดเออ
จับมิจฉาชีพกันดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับ
นะคะคุณบัง
ได้ได้ได้
เยี่ยมเลยค่ะ
ออนยังไงความมีความคืบหน้าเดี๋ยวโทรติดต่อรายการเรานะคะ
ครับ
ได้ยินเสียงหัวเราะแล้วคืนนี้คงจะหลับแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะคะคุณบังออน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณบังออนครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ยดิฉันโล่งใจ
อย่างน้อยนี่ได้ช่วยกันก่อนแล้วเนี่ย
นี่ คือถ้าเกิดคุณบังออนโทรบอกว่าเพิ่งไปเปิดให้เขามาวันนี้เลยนี่โอ้โห
เสร็จเลยคราวนี้นะ จะเปลี่ยนเรื่องเลยตอนนี้จะเปลี่ยนเรื่องการแนะนำใหม่เลย
คืนนี้นอนไม่หลับเลยอะ หัวเราะไม่ได้แล้วนะ
นะ
ทีนี้ต้องไปบอกเพื่อนบอกใคร
นะครับ
ห้ามทำเด็ดขาดค่ะ
อ่า
กำแพงเพชรถ้ากำลังระบาดพื้นที่จังหวัดอื่นๆ
ระวังนะครับอย่าเชื่อ
ถ้ามีเหมือนกันโทรมาบอกเรานะ
ครับ
ค่ะ
เออคุณเอ๊ะคุณวีรุทัยคะแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานโดยตรงที่ดูแลเรื่องนี้มีไหมคะ
ค่ะ มีค่ะก็อย่างที่ดิฉันเรียนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีโดยนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม
มอบให้ที่เบอร์
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเป็น
นะตอนนี้
ดิฉันท่องได้เลย
เจ้าภาพในการดูแลประชาชนแบบ
ทุกอย่างทุกเรื่อง
แทบจะหลากหลายรูปแบบมากเลยไม่ว่าจะเป็นหนี้นอก
เบ็ดเสร็จเลย
อ่า
ระบบนะคะหรือว่าถูกฉ้อโกงประชาชนหรือว่า
ค่ะ
อ่า
ถูกหลอกนะคะหรือว่าหรือแม้กระทั่งแบบ กลิ่นควันสิ่งแวดล้อม
อืม
เออ
สามารถโทรไปได้
ได้หมดเลย
ทุกเรื่องที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมที่ได้รับ
เลย ค่ะ
ค่ะ
ผลกระทบจากทุกเรื่องทุกราวนะประชาชนโทรไปที่นี่ได้เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โทรไปได้เลยค่ะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะที่เป็นนิติกรคอยรับสายแต่ว่าถ้าคืนไหนยังนอนไม่หลับหรือว่ายังคิดว่ายังทุกข์ใจอยู่ค่ะก็โทรมาทางรายการ
นะครับ อ่า โทรมา
น่
นี้
ที่นี่
า
เลย
นะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะหนึ่ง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 นี่เขาตามเวลาราชการ
นะ แต่ว่าของเรานี่ตามเวลาที่นอนไม่หลับนะคะ
ใช่ค่ะ
บางคนที่กำลังมีเรื่องเครียด
ครับ
บางคนบอกว่าโอ้แทบจะยกขาขึ้นมาก่ายหน้าผากเลย
อ่า
รายการของเราค่ะ จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชมอย่างแท้จริงนะคะ